ยี่สิบหยิบหนึ่ง สูตรเลือกกมธ.ยกร่างที่ดูเหมือนจะแปลกแต่กลับเป็นทางออกที่ดีที่สุด ในสถานการณ์นี้จริงหรือ หลายคนอาจจะขมวดคิ้วสงสัยกับวิธีการคัดเลือกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ กมธ.ยกร่าง ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้แต่ก่อนที่จะด่วนตัดสินใจเรามาเจาะลึกถึงเหตุผลและความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสูตรนี้กันก่อนดีกว่า นายนิกรจำนงอดีตกรรมการศึกษาแนวทางประชามติ และผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่กมธ.พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมีมติให้สมาชิกรัฐสภา ยี่สิบ คนเลือกกมธ.ยกร่างได้หนึ่งคน โดยเขามองว่าแม้สูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง จะดูแปลกไปบ้างแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะอะไรน่าหรือ เหตุผลสำคัญคือสูตรนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับสัดส่วนของสมาชิกรัฐสภาแต่ละกลุ่ม ซึ่งนายนิกรมองว่าเป็นวิธีการที่ยุติธรรมและที่สำคัญคือไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ห้ามไม่ให้กมธ.มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนแต่ตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่อาจจะมีความเห็นต่างกันได้บางคนอาจจะมองว่าการที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงทำให้ขาดความชอบธรรมและอาจไม่สะท้อนเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงแล้วคุณผู้อ่านล่ะคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ นายนิกรยังเสริมอีกว่าภายใต้สถานการณ์การเมืองที่ซับซ้อนเช่นนี้สูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง ถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่จะคิดได้ในขณะนี้เพราะหากไม่ใช้สูตรนี้ก็อาจจะไม่มีสูตรอื่นที่ดีกว่ามาทดแทนได้เลย นอกจากนี้นายนิกรยังได้กล่าวถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สองโดยก่อนหน้านี้เขาเคยเสนอให้เปิดประชุมรัฐสภาวิสามัญเพื่อพิจารณาเรื่องนี้แต่เมื่อพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติประกาศใช้แล้วเขาก็เห็นว่ารัฐสภาสามารถพิจารณาเรื่องนี้ได้ทันทีโดยไม่ต้องเปิดประชุมวิสามัญอย่างไรก็ตามการที่รัฐบาลจะเปิดประชุมวิสามัญก็เนื่องจากต้องปฏิบัติตามข้อตกลงโมอาที่ทำไว้กับพรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาชนว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ นายนิกรยังวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตโดยกล่าวว่า หากรัฐบาลปฏิบัติตามมอแล้วพรรคประชาชนก็ต้องแสดงท่าทีสนับสนุนหากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลการที่รัฐบาลจะไม่ได้รับความไว้วางใจต้องได้เสียงโหวต สองร้อยห้าสิบ เสียงขึ้นไป ดังนั้นพรรคที่ร่วมลงนามในข้อตกลงทางการเมือง หากไม่โหวตหรือไม่ลงคะแนนเขาก็เชื่อว่า รัฐสภาจะสามารถอยู่ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างแน่นอน สิ่งที่นายนิกรเน้นย้ำเป็นพิเศษคือการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนแก่ประชาชนก่อนที่จะมีการทำประชามติเรื่องแก้รัฐธรรมนูญซึ่งมีกำหนดจะทำไปพร้อมกับการเลือกตั้งใหญ่ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติกำหนดให้ต้องให้ข้อมูลจริงทั้งสองด้านรวมถึงรูปแบบการออกเสียงในคูหาเลือกตั้งด้วยและนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปการให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นกลางจะช่วยให้ประชาชนตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลและรอบด้าน ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งที่นายนิกรกล่าวถึงคือเรื่องการไม่แตะหมวดหนึ่งและสองของรัฐธรรมนูญซึ่งคณะกรรมาธิการจะต้องนำมาพูดคุยและพิจารณาอย่างรอบคอบ สำหรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง จะทำให้ได้กมธ.ยกร่างแบบพวกมากลากไป นายนิกรแสดงความเชื่อมั่นว่ากมธ.ยกร่างทั้ง สามสิบห้า คนจะไม่เขียนรัฐธรรมนูญในแบบที่ต้องการเพียงอย่างเดียว แต่จะต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนจากทั่วประเทศด้วย สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่อยากจะถามทุกท่านคือท่านคิดว่าสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วจริงหรือ และท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของท่านในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพราะทุกเสียงมีความหมายต่ออนาคตของประเทศเรา